ติวเข้มแนวปฏิบัติที่ดีของคณะกรรมการบริษัทและคณะกรรมการตรวจสอบ คณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ด ในฐานะที่เป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้น มีหน้าที่สำคัญในการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบาย และกลยุทธ์ที่สำคัญของกิจการ รวมถึงบริหารจัดการ และกำกับดูแลเพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียน เป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อบริษัทและผู้ถือหุ้นค่ะ คณะกรรมการจึงควรประกอบไปด้วย ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ที่จะปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความรับผิดชอบ ระมัดระวัง และซื่อสัตย์สุจริต ตามหลัก Fiduciary Duty จึงถือได้ว่าคณะกรรมการมีบทบาทสำคัญในการสอดส่องดูแล ป้องกัน และป้องปรามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของบริษัทจดทะเบียน องค์ประกอบและโครงสร้างของคณะกรรมการที่ดีควรประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ที่หลากหลาย เหมาะสมกับสภาพการประกอบธุรกิจของบริษัทจดทะเบียน โดยเฉพาะทางด้านการเงินและกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ สอง สามารถจัดสรรเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเหมาะสม เช่น ไม่เป็นคณะกรรมการบริษัทจดทะเบียนเกินกว่า ห้า แห่งค่ะ สาม ต้องมีคณะกรรมการอิสระ ซึ่งถือเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นรายย่อย โดยไม่ถูกควบคุมโดยฝ่ายจัดการ หรือกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ สี่ จำนวนกรรมการอิสระต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนกรรมการทั้งหมด และต้องไม่น้อยกว่า สาม ท่านนะคะ เช่น หากบริษัทมีคณะกรรมการทั้งสิ้น เก้า ท่าน จะต้องมีจำนวนกรรมการอิสระอย่างน้อย สาม ท่านค่ะ ห้า จำนวนกรรมการตรวจสอบจะต้องมากกว่า สาม ท่าน เพื่อให้เกิดการถ่วงดุลอำนาจ หก ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งต้องมีความเหมาะสมนะคะ เช่น ต่อเนื่องไม่เกิน เก้า ปีค่ะ ที่ผ่านมามีบริษัทจดทะเบียนบางแห่งที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม สร้างความเสียหายให้แก่ผู้ลงทุน และส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของตลาดทุนไทยโดยรวม ในคลิปนี้เราจึงอยากขอเน้นย้ำถึงแนวทางปฏิบัติ และหลักปฏิบัติที่ดี เพื่อป้องกันและป้องปรามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นหน้าที่สำคัญของคณะกรรมการที่ต้องคำนึงถึง ซึ่งจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง จัดให้มีระบบควบคุมภายในที่มีประสิทธิภาพเพียงพอและเหมาะสม เช่น ดำเนินการให้มีหน่วยงานตรวจสอบภายใน ไม่ว่าจะเป็น in-house หรือว่า outsource ที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ มีความเป็นอิสระ รวมถึงขึ้นตรงและรายงานต่อกรรมการตรวจสอบโดยตรง และต้องจัดให้มีการทบทวนอำนาจอนุมัติ และการดำเนินการเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ สอง ดูแลและติดตามธุรกรรมที่เป็นรายการได้มาหรือจำหน่ายไปซึ่งสินทรัพย์ที่มีมูลค่านัยสำคัญ และการทำธุรกรรมกับบุคคลที่เกี่ยวโยงกัน รวมถึงธุรกรรมการระดมทุน เช่น กำหนดให้มีกลไกการตรวจสอบความสมเหตุสมผลก่อนการทำธุรกรรม เช่น มีการพิจารณาว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญที่มีความเป็นอิสระมาช่วยให้ความเห็นต่อผู้ถือหุ้น หรือส่งเสริมให้มีการกลั่นกรองโดยคณะทำงานชุดย่อย มีระบบการเปิดเผยข้อมูลการทำธุรกรรมอย่างถูกต้อง ครบถ้วน เท่าเทียม รวมถึงมีระบบดูแลติดตามการซื้อขายหลักทรัพย์ของกรรมการ ผู้บริหาร รวมถึงผู้ที่ล่วงรู้ข้อมูลภายในที่สำคัญ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการใช้ช่องทางการเปิดเผยข้อมูลในการสร้างราคาหลักทรัพย์ เพื่อประโยชน์ของกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง กรณีที่มีการทำธุรกรรมกับบุคคลที่เกี่ยวโยง ต้องดูแลให้มีระบบตรวจสอบและติดตามการทำธุรกรรม ซึ่งอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ด้วย นอกจากนี้ หากคณะกรรมการพบว่ามีข้อบ่งชี้ถึงพฤติการที่ไม่พึงประสงค์ ที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อบริษัทจดทะเบียน ต้องรีบดำเนินการหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้สอบบัญชี หน่วยงานกำกับดูแล เพื่อร่วมกันวางมาตรการในการยับยั้งและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ สาม การสื่อสารต่อผู้ถือหุ้น เพื่อป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่กลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เช่น การสร้างราคาหลักทรัพย์ค่ะ สำหรับการใช้ข้อมูลภายใน ก็ควรต้องมีฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ ทำหน้าที่สื่อสารข้อมูลของบริษัทจดทะเบียน ให้แก่ผู้ลงทุน ผู้ถือหุ้น และนักวิเคราะห์อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทำให้สามารถรับรู้มุมมองและความคาดหวังของบุคคลภายนอก ที่มีต่อตัวบริษัท และสนับสนุนให้บริษัทเข้าร่วมกิจกรรม Opportunity Day อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งด้วยค่ะ เพื่อให้ผู้ลงทุนสามารถติดตามและเข้าใจในผลการดำเนินงาน หรือการประกอบธุรกิจที่อาจเปลี่ยนแปลงไปในระหว่างรอบปีบัญชีได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในการประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปี ควรให้กรรมการ ผู้บริหาร และผู้สอบบัญชี โดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานกรรมการตรวจสอบ เข้าร่วมในการประชุมผู้ถือหุ้นด้วยค่ะ เพื่อร่วมชี้แจง ตอบข้อซักถาม พร้อมรับทราบข้อสังเกตของผู้ถือหุ้น และต้องดำเนินการให้มั่นใจว่าการบันทึกรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นในครั้งนั้นๆ เป็นไปได้อย่างถูกต้องครบถ้วน ไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญค่ะ สี่ ส่งเสริมให้บริษัทปฏิบัติตามหลัก ซี จี Code และเข้าร่วมการประเมินของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำ โดยดำเนินการให้กรรมการ ผู้บริหาร พนักงาน ตระหนัก และปฏิบัติตามนโยบายที่กำหนด ติดตามวัดผล รวมถึงต้องจัดให้มีช่องทางรับเรื่องร้องเรียน หรือแจ้งเบาะแสถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ซึ่งต้องมีนโยบายในการรับมือกับเรื่องร้องเรียนและมาตรการคุ้มครอง ผู้ที่แจ้งเบาะแสอย่างเหมาะสมด้วยนะคะ นอกจากนี้ควรสนับสนุนและส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากร และหน่วยงานภายในบริษัท เช่น ให้ฝ่ายจัดการสนับสนุนข้อมูลและการดำเนินการที่จำเป็น เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรภายใน เช่น กรรมการ คณะกรรมการชุดย่อย ผู้บริหารสูงสุดทางการเงิน เลขานุการบริษัท และหน่วยงานนักลงทุนสัมพันธ์ ตลอดจนหน่วยงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นผู้สอบบัญชี ที่ปรึกษาทางการเงิน โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบควบคุมภายใน การจัดให้มีการทำรายงานทางการเงินให้มีประสิทธิภาพ และมีความเป็นอิสระจากกรรมการและฝ่ายจัดการค่ะ นอกจากคณะกรรมการบริษัทแล้ว ยังมีคณะกรรมการตรวจสอบที่มีบทบาทสำคัญในการติดตาม ดูแล ให้บริษัทจดทะเบียน ดำเนินธุรกิจไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดประโยชน์ของบริษัทและผู้ถือหุ้นเป็นสำคัญ ตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี ซึ่งจะขอสรุปเป็น ห้า เรื่องหลักๆนะคะ หนึ่ง ดูแลระบบควบคุมภายในให้มีประสิทธิภาพ เพียงพอ เหมาะสม เช่น ให้หน่วยงานตรวจสอบภายในมีความเป็นอิสระจากฝ่ายจัดการ มีความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจในความเสี่ยงธุรกิจ และรายงานขึ้นตรงต่อกรรมการตรวจสอบ รวมถึงรวมร่างแผนการตรวจสอบระบบควบคุมภายใน หากเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูง ต้องเร่งตรวจสอบและหามาตรการเพื่อยับยั้งความเสี่ยง กรณีที่พบข้อสังเกตจากการตรวจสอบข้อบกพร่องจากการขาดระบบ ให้สอบถามถึงสาเหตุและขอบเขตการตรวจสอบจากผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถหาแนวทางป้องกันและยับยั้งความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ สอง การเปิดเผยข้อมูลและการจัดทำรายงานทางการเงิน เช่น ดูแลการคัดเลือกผู้สอบบัญชี ให้มีขอบเขตการจ้างงานที่ชัดเจน มีความรู้ ความสามารถ และมีความเป็นอิสระ นอกจากนี้ยังควรติดตามดูแลฝ่ายจัดการ ในการจัดทำงบการเงินภายในระยะเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้ผู้สอบบัญชี และกรรมการตรวจสอบ มีเวลาในการตรวจสอบและเปิดเผยข้อมูลต่อผู้ลงทุนได้ทันตามกำหนด รวมถึงตรวจสอบเมื่อพบความผิดปกติในงบการเงิน และต้องสื่อสารกับผู้ดูแลด้านบัญชีและการเงินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อหาแนวทางรับมือได้ทันเวลา ในกรณีที่มีเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อฐานะการเงินของบริษัททั้งนี้กรรมการตรวจสอบควรต้องทบทวนความรู้ความเข้าใจที่มีที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีและการเงินอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ สาม ตรวจสอบ วิเคราะห์ผลกระทบ และประเด็นปัญหา รวมทั้งกำหนดมาตรการเพื่อยับยั้งด้วยค่ะ เช่น หากได้รับการรายงานจากผู้สอบบัญชี ถึงพฤติการที่ไม่เหมาะสม และน่าสงสัยของกรรมการ ผู้จัดการ หรือบุคคลที่รับผิดชอบการดำเนินงานของบริษัท ให้กรรมการตรวจสอบ รายงานพฤติกรรมดังกล่าว ต่อสำนักงานกลต.ได้ทันที และเร่งตรวจสอบ วิเคราะห์ผลกระทบ รวมถึงรายงานความคืบหน้าต่อสำนักงานกลต.และผู้สอบบัญชี ตามมาตรา แปดสิบเก้าทับยี่สิบห้า แห่งพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ พร้อมทั้งกำหนดมาตรการเพื่อยับยั้งพฤติกรรมอันน่าสงสัย สี่ ติดตามการทำรายการได้มาหรือจำหน่ายไป ซึ่งสินทรัพย์ที่มีมูลค่านัยสำคัญ และการทำธุรกรรมกับบุคคลที่เกี่ยวโยงกัน เช่น ร่วมพิจารณาและให้ความเห็นต่อการทำรายการ ในประเด็นด้านความสมเหตุสมผลของการทำรายการ รายละเอียด และความมีตัวตนของคู่สัญญา ผลตอบแทน รวมถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะทางด้านกฎหมายและผลกระทบ ต่อฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของบริษัท และติดตามความคืบหน้าของการเข้าทำรายการ และการเปิดเผยข้อมูลต่อผู้ถือหุ้น อย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมค่ะ ห้า การติดตามการใช้เงินระดมทุน ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เปิดเผยไว้ เช่น ร่วมกับคณะกรรมการ พิจารณารายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินระดมทุน เช่น ความเป็นไปได้ของการลงทุนในโครงการ ความเหมาะสมของมูลค่าการระดมทุน รวมถึงโครงสร้างเงินลงทุนของบริษัทด้วยค่ะนอกจากนี้ยังควรมีกลไกติดตามการใช้เงินระดมทุน รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลต่อผู้ถือหุ้นอย่างถูกต้องและเหมาะสมด้วยค่ะ หากมีการใช้เงินไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ต้องรีบแก้ไข พร้อมทั้งกำหนดมาตรการยับยั้งและป้องกันด้วยค่ะ หน้าที่ของคณะกรรมการไม่ได้มีเพียงแค่หน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบาย หรือเป้าหมายในการประกอบธุรกิจเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงหน้าที่ในการบริหารจัดการ กำกับดูแล เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนเป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อบริษัทและผู้ถือหุ้นโดยรวมเป็นสำคัญค่ะ